สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาอธิบายโค้ดของ เซเว่น segment ที่เป็นรูปแบบของ digit สี่หลักนะครับ digit สี่หลักก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เซเว่น segment สี่หลัก นี้การทำงานก็เป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะอัดโปรแกรมเข้ามาใน Proteus ก่อนนะครับ หลังจากทำการอัดเราจะต้องอัดข้อมูลเข้ามานะครับ อันนี้คือโปรแกรมไฟล์ อันนี้ก็คือ hex file นะครับ hex file hex นี่ก็คือเลขฐาน สิบหก ความถี่นะครับ ผมใช้ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า สิบสอง เมกะเฮิรตซ์ จากนั้นก็คลิกโอเค จากนั้นก็คลิกเข้ามา มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โปรแกรม เมื่อผมกดหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นเลขหนึ่ง เลขสองนะครับ อย่างนี้นะครับ สามารถนับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ก็จะคือการใช้งานนะครับ ก็จะมาอธิบายโค้ดต่อครับ include นะครับ include ก็คือรวมเอาไฟล์นะครับ เข้ามาร่วมนะครับ เข้ามาร่วมกับไฟล์ภาษา C ที่เรากำลังเขียนขึ้นนะครับ Reg เอ็กซ์ ห้าหนึ่ง ก็จะมีเป็น input output เกี่ยวกับตัว microcontroller นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ เอ ที แปดเก้าสี่ห้าหนึ่ง หรือ เอ ที แปดเก้า เอส ห้าหนึ่ง เอาเข้ามาร่วมนะครับ ส่วนนี้ก็ set bit นะครับ คือคำสั่ง set bit นะครับ พี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ พี หนึ่ง พอร์ตหนึ่งบิตศูนย์นะครับ เซตเอามาให้เป็น up button นะครับ เพื่อจะได้จำใช้งานก็จะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไปที่ไหนเราก็จะรู้ว่าอ๋อ up button นะครับ เป็นปุ่ม up นะครับ อันนี้ก็ตั้ง อันนี้เป็นชนิดข้อมูลบิตนะครับ มีสองค่าคือศูนย์กับหนึ่ง up latch ก็คือล็อกนะครับ ล็อกขณะเรากดสวิตช์ล็อกไว้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เป็นการประกาศตัวแปรแบบ array นะครับ ชนิดข้อมูลก็คือ unsigned char นะครับ คือศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ทั้งหมดมี สองร้อยห้าสิบหก ค่า เป็นชนิดข้อมูลนะครับคำว่า data เราเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นเองนะ เป็นตัวแปรที่เราตั้งชื่อขึ้นเอง ส่วนตรงนี้ก็มันจะมีเครื่องหมาย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวแปรแบบ array ครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่ต้องเป็นบอกว่ามี สิบ ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราคลิกปิดไปก็ได้นะครับ เราไม่ต้องกำหนดครับ เพราะว่าเรามีวงเล็บปีกาตรงนี้เขาจะกำหนดให้เองนะครับ โดยอัตโนมัติ เราก็ไม่จำเป็นต้องกำหนดในนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการประกาศตัวแปรแบบ array ก็คือ ดี จี นั่นเองครับ ดี จี ก็คือ common anode ผมใช้เป็น common anode นะครับ ผมก็จะให้มันติดแล้วจากการออกแบบวงจรนะครับ ว่าจะออกบวกหรือออกลบ อันนี้ก็ ดี จี ก็มันจะมี สี่ หลัก เนื่องจากเราใช้ สี่ digit นะครับ เวลาติดมันจะทำการติดดับที่รวดเร็วนะครับ ดี จี ก็คือจุดนี้นะครับ ดี จี ดี จี ก็นี่ ดี จี ศูนย์ ดี จี หนึ่ง ดี จี สอง ดี จี สาม นั่นเองครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเลยนะครับ ตั้งชื่อว่า digit มี สี่ ตัวก็คือตรงนี้นะครับ digit digit ก็คือตัวเลขครับ อันนี้ digit ศูนย์ก็จะตัวเลขหลักหน่วยนะครับ digit หนึ่ง digit สอง digit สาม ทั้งหมดก็คือ สี่ digit นะครับ ผมก็จะประกาศไว้ สี่ ตัว ตัวนี้ก็เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อว่า uptime นะครับ ชนิดข้อมูลก็คือ unsigned int ส่วนตรงนี้ก็คือฟังก์ชันหน่วงเวลานะครับ ศูนย์จุดสาม millisec เป็นแบบที่มี input รับค่าได้นะครับ หมายความว่าถ้าเราใส่เลขหนึ่งลงไปก็จะเท่ากับ ศูนย์ จุดสาม millisec ถ้าเราใส่เลข สิบ ลงไปก็จะกลายเป็นสาม millisec อันนี้ก็คือการหน่วงเวลาฟังก์ชันหน่วงเวลาแบบไม่มี output นะครับ void แปลว่าไม่มี output มีแต่ input input นี้หรือเรียกอีกอย่างว่า argument ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ output หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า return type ครับ จากนั้นก็มีฟังก์ชัน display display ก็คือการแสดงผลนะครับ ก็คือทำให้ตัวเลขมันติดได้ ติดได้ทั้ง สี่ หลัก เป็นฟังก์ชันที่ไม่มี output ไม่มี output แล้วก็ไม่มี input แล้วก็นี่ก็ประกาศตัวแปรตัวแปร i นะครับ เป็นชนิดข้อมูล char นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งวน loop for ก็จะวน loop ไปทั้งหมด สี่ ครั้ง พี สาม ก็คือ port สามนะครับ พี สอง ก็คือ port สองนะครับ ดี จี ไอ จะอยู่ port สามนะครับ มันจะทำการติดไปทีละหลักนะครับตามคำสั่ง for นะครับ ส่วน พี สอง ก็คือ port สองนะครับ port สอง พี สาม ก็คือตรงนี้นะครับ พี สาม อันนี้คือ พี สาม port สาม port สาม ก็เอามาทำเป็น ดี จี อันนี้เป็น common anode มันจะติดสลับกันไปทีละหลัก ส่วน digit นะครับก็จะอยู่ที่ port สอง digit ก็คือตัวเลข ตัวเลขก็คือเลข สาม เลขหนึ่งนี่นะครับพิมพ์ทั้งหมด สี่ หลัก การติดดับจะรวดเร็วมากนะครับ สมมติตรงนี้ส่งออกมาเป็นเลข สาม อย่างตรงนี้ สิบสาม ใช่ไหมมันจะส่งเป็นเลข หนึ่ง กับเลข สาม ออกมาสลับกันไปนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นะครับ มันจะส่ง หนึ่ง กับ สาม จังหวะที่ส่ง หนึ่ง มันจังหวะที่ส่ง หนึ่ง ก็หมายถึงว่าจะติด หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ อัน แต่เราจะมองไม่เห็นครับ เพราะว่าเราใช้การ control ที่ port สามนะครับ ตรงนี้ คือสังเกตมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าจังหวะที่แสดงหนึ่งนั้นอ่ะเราจะให้มันติดที่หลักนี้นะหลักเดียวนะครับ ส่วนหลักอื่นเราก็จะปิดมันซะให้มืด ดังนั้นหนึ่งก็จะโชว์เฉพาะหลักนี้หลักเดียวนั่นเอง เมื่อจังหวะที่เป็นสามเราก็จะปิดทั้งสามหลักนี้นะครับ แล้วก็ให้โชว์ที่หลักนี้หลักเดียว สรุปก็คือในความเป็นจริงแล้วมันขึ้นสามจังหวะที่ขึ้นสามก็ขึ้นสามทั้งสี่หลัก จังหวะขึ้นหนึ่งก็จะขึ้นหนึ่งทั้งสี่หลัก แต่เราจะมองไม่เห็นเนื่องจากตรงนี้มันปิดไว้ มันปิดไฟไว้นะครับ จึงขึ้นหนึ่งหนึ่งครั้งที่ตรงนี้นะครับให้เห็น และขึ้นสามตรงนี้ให้เห็นอีกหนึ่งครั้งครับ แต่มันเป็นการติดดับที่รวดเร็วมาก อันนี้ผมก็ทำไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์ในสายตาของมนุษย์นั้นจะไม่สามารถจับการกระพริบที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ได้ก็เหมือนนีออนนะครับ นีออนมันก็คือมีการกระพริบก็คือติดดับ ห้าสิบ ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ นีออนที่เราใช้กันอยู่ตามบ้าน แต่เราจะสังเกตว่ามันติดตลอดนะครับ ทั้งๆที่มันติดดับ ห้าสิบ ครั้งภายในหนึ่งวินาทีนะครับ เพราะเนื่องจากไฟบ้านเรามีเขาใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์เขาไม่ได้ติดนิ่งๆนะครับ ก็มีการติดดับตลอดเวลาแต่สายตาจะจับไม่ได้ ไอ้หลักการนี้ก็สามารถใช้กับ เซเว่น segment นี่แหละครับ สังเกตว่ามันจะใช้ i นะครับ ตัวแปร i นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งวน loop for นะครับ สังเกตว่า i นะครับ ถ้าติดตรงนี้ตัวเลขนี้ก็จะแสดงนะครับ digit ก็จะแสดง digit ก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขศูนย์ถึงเก้านั่นเองครับ ก็จะแสดง มันจะเป็นจังหวะของมันปุ๊บมันจะพร้อมกันนะครับ ดังนั้นก็จึงไม่เห็นเป็นหนึ่งทั้งสี่หลัก แล้วก็ไม่เห็นเป็นสามทั้งสี่หลักครับ จะเห็นหนึ่งเฉพาะหลักสิบแล้วก็สามเฉพาะหลักหน่วยอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือการ convert convert to unit นะครับ หมายความว่า convert dec to unit หมายความว่าอะไรครับ แปลงเลขฐาน สิบ ให้เป็นหลักหน่วยทั้งหมดครับ เป็นเลขฐาน สิบ ให้เป็นเลขตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่เป็นหลักหน่วย void ก็คือไม่เอา output นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เอา input นะครับ เราจะเอา input มานะครับ ก็ number นี่ก็คือชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นเอง unsigned นี่ก็เป็นชนิดข้อมูลที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกห้าห้าสามห้า ครับ ดังนั้นเราจะนับแค่ ศูนย์ ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เหลือเฟือนะครับ เป็น unsigned นี่ก็จะเป็นระดับ สิบหก บิตนะครับ ถ้าเป็น unsigned char ก็ แปด บิตครับ int ก็ได้ int ก็พอนะครับ แต่มันจะมีเครื่องหมายทางลบมาด้วย ส่วนตรงนี้ num เท่ากับ num หารพันนะครับ อะไรเนี่ย num หารพัน num หารพันก็มาใส่ไว้ใน num อันนี้ก็คือหลักพันนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อเราหารเสร็จแล้วเราก็จะเอาการหารก็จะเอาเฉพาะจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ การหารในภาษา C การหารจะเอาเฉพาะจำนวนเต็มส่วนเศษจะปัดทิ้งไป แล้วก็ใส่ไว้ใน num นะครับ ก็จะได้เฉพาะหลักพันมาหลักเดียว แต่ตอนนี้ก็จะเป็นเลขหลักเดียวแล้วนะครับ จากนั้นก็เอา num นะครับ มาใส่ไว้ใน Data ตัวแปรตัวแปร array นะครับ ตัวแปร data ตัวแปร array นะครับที่ที่เราตั้งชื่อว่า data เราก็เอา num เนี่ยมาใส่ ก็หมายถึงเลขหลักพันนะครับ มาใส่ไว้ในนี้แล้วนะครับ แต่เป็นเลขที่เป็นเลขตัวเดียวแล้วนะครับ ไม่ใช่อยู่หลักพันแล้วนะครับ ก็เปรียบเสมือนอยู่หลักหน่วยนั่นแหละครับ คือหลักหน่วยทั้งหมดนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบก็จะจัดอยู่ในหลักหน่วยทั้งหมด ก็คือหนึ่งเดียวนะครับ แล้วเราก็มาสลับตัวเลขเอาว่าจะเอาอยู่ตรงตำแหน่งใดนั่นเองครับ เมื่อเราได้ตัวแปรมาแล้วนะครับ ตัวแปร data num หมายความว่าเราก็จะไปโชว์ตัวเลข data ก็คือที่เรากำหนดตัวเลขให้มันนะครับ ว่าถ้าขานี้ติดขานั้นดับมันก็จะเป็นตัวเลขนี้นะครับใน เซเว่น segment นั่นเอง จากนั้นเราก็เอาข้อมูลในตัวแปร array นะครับที่เราสร้างขึ้นไว้ในหัวตอนต้นนะครับที่อธิบายแล้ว มาใส่ไว้ใน digit สาม digit สามนี่ก็คืออะไรครับ digit ก็คือตัวแปร array เหมือนกันนะครับ ที่เราตั้งชื่อกันเองนะ digit แล้วก็เป็นชนิด array นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ว่าอยู่ที่ตำแหน่งที่สามนะครับ เราก็เอามาใส่ไว้ในตัวแปร array เอาตัวแปร array นี้ที่เป็นตัวเลขนะครับ เอามาใส่ไว้ในตัวแปร array ที่ชื่อ digit เราก็จะมีเพื่อจะนำไปแสดงผลต่อไป แสดงผลอย่างไร ก็แสดงผลตรงนี้ครับ digit เห็นไหมครับ digit i นะครับ i นี่ก็คือค่านะครับมันจะเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ เอามาใส่ไว้ในพอร์ตสองตอนนี้ก็เอามาใส่ไว้ใน digit ที่สามนะครับ นั่นหมายความว่า i ถ้าเป็นเลขสามเมื่อไหร่ มันจะตรงนี้มันก็จะเป็นแสดง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันก็จะเป็น i ตัวนี้ก็จะมีค่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จังหวะที่เป็นสามมันก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับ ก็คือจังหวะที่เป็นสามนะครับ i เป็นสามเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเขาแสดงหลักพันอยู่นั่นเองครับอันนี้ก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ digit ก็เป็นหลักร้อยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันแปลงนะครับ ก็ number mod ด้วยไอตัวนี้เขาเรียกว่า mod นะครับ จะเรียกว่า mod นะครับ mod ก็หมายความว่าเอาเฉพาะเศษ number mod ด้วยพันนะครับ mod หมายความว่าเอาเฉพาะเศษนะครับจำนวนเต็มไม่เอาแล้วนะครับไอ้ตัวนี้จะตรงข้ามกับหาร เมื่อได้เศษมาปั๊บเราก็หารด้วยร้อยเมื่อหารด้วยร้อยเราก็เอาเฉพาะจำนวนเต็ม นั่นก็หมายถึงหลักร้อยนั่นเองครับก็มาใส่ไว้ใน num เช่นเดียวกันครับหลักร้อยก็จะมาใส่ไว้ใน digit สองนะครับ digit สองก็คือตรงไหนครับ digit สองก็คือตรงนี้นะครับ digit ศูนย์ digit หนึ่ง digit สองนะ digit สองก็คือหลักร้อยถูกต้องนะครับตะกี้ digit สามที่บอกนะครับหลักพันก็อยู่ตรงนี้หน่วยสิบร้อยพันถูกต้องครับ จากนั้นก็เช่นกันครับ เราก็จะทำการเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบหลักสิบเราก็หารด้วยทำการ mod ด้วยร้อยนะครับ mod ด้วยร้อยนะครับ เราเอาเฉพาะเศษมา นั่นก็คือตัวแรกของเศษนั่นก็คือหลักสิบนะครับเราก็หารด้วยสิบมันก็จะได้ค่าสิบมาเสร็จแล้วก็ค่าหลักสิบมันก็จะตอนนี้เหลือเลขตัวเดียว แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน num จากนั้นเอา num เนี่ยมาใส่ไว้ใน digit อีกทีนะครับตัวแปร num ก็หมายถึงตำแหน่งตัวเลขที่เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลตัวนี้ data data นี่ก็คือข้อมูลว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับ แล้วเป็น array เมื่อไอ้ตรงนี้บอกตัวเลขอะไร มันก็จะแสดงตัวเลขนั้น เช่นตัว num นี่เป็นเลขเก้ามันก็จะไปตรง array ที่เราทำเป็นเลขเก้านั่นเองครับ แล้วเราแสดงเลขเก้านะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ไว้ในในตัวแปร digit มาใส่ไว้ในตัวแปร array digit ที่อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งส่วนตรงนี้ก็ num number mod สิบนะครับ เมื่อ mod สิบก็เอาเฉพาะเศษครับ เศษก็คือตัวเดียวนั่นเองครับ เมื่อเรา mod สิบก็จะได้เศษตัวเดียว คลิกนะครับ แล้วก็คลิกขึ้นเลขขึ้นมา จากนั้นเราก็เอา number สมมุติว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ สมมุติเรากดกดไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ได้ค่าที่แสดงคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เราจะทำหลักหน่วยเราก็ต้อง mod สิบนะครับ mod สิบก็หมายความว่าเอาเฉพาะเศษจำนวนเต็มไม่เอานะครับ mod สิบก็หมาย ว่าหารเสร็จแล้วนะครับ เอาเฉพาะเศษหารด้วยสิบนั่นเองนะครับ แต่เราไม่เอาตัวเต็มเราเศษเขาเรียกว่า mod นะครับ เราจะ mod สิบนะครับ แล้วเอาเฉพาะเศษนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หารด้วยสิบนะครับ จะได้เศษคือจุดสี่ ก็เศษก็คือสี่ สี่ก็ถูกต้องครับ เอาสี่ ก็คือเราไม่เอาจำนวนเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เราไม่เอา เราเอาเฉพาะเศษ เศษก็คือสี่นะครับ mod นี่หมายความว่าเอาเฉพาะเศษครับ ถ้าอยากได้หลักหน่วยเราก็ต้อง mod ด้วยสิบนะครับ เราจะได้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็คือเลขตัวเดียวทั้งหมดครับ หลักพันก็เลขตัวเดียวนะครับ แต่เราอยากจะอยู่หลักพันหลักร้อยเราก็แค่มาวางไว้ใน digit ที่เป็นหลักว่าจะเอาหลักไหนถ้าหลักพันก็ใส่ digit สามส่วนตรงนี้เราได้เศษนะครับ เศษสี่เราเฉพาะเศษมาก็หมายถึงแสดงเลขอะไรครับ แสดงเลขสี่ array data นะครับ ที่เราตั้งชื่อขึ้นเนี่ยจะแสดงเลขเลขอะไรครับ ถ้าตรงนี้เป็นสี่ก็แสดงวงเลขสี่ตามที่เราตั้งเขียนไว้ในตอนต้นนะครับ เมื่อแสดงเลขสี่เสร็จเรียบร้อยเราก็เอา array นี้นะครับ มาใส่ไว้ใน array ที่ชื่อ digit นะครับ ที่อยู่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ ก็หมายถึงสี่มาใส่ในตำแหน่ง digit ศูนย์ซึ่ง digit ศูนย์ผมกำหนดให้อยู่ตรงนี้นะครับ digit ศูนย์ เราก็จะได้เลขสี่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เลขสี่ ก็คือหลักหน่วยนั่นเองครับ ถ้าเราอยากดูหลักพันเราก็ไปใส่ digit สาม digit ศูนย์ digit หนึ่ง digit สอง digit สามใส่ digit สามเลขสี่มาอยู่ digit สามก็จะเป็น เลข สี่พัน นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ต้องจัดให้ตรงกับค่าที่ความเป็นจริงนะครับ ฟังก์ชันแปลงหลักพัน แปลงเลขพันนะครับ ให้เป็นเหลือเลขตัวเดียวนะครับ ทั้งสี่หลักเพื่อจะมาใส่ไว้ในประจำหลักทั้งหลายนะครับ ให้ตรง ส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันตัดเลขศูนย์ครับ cut zero หมายความว่าถ้าเป็นเลขศูนย์นะครับ ให้ตัดทิ้งให้หมดครับ ส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันหลักนะครับ ฟังก์ชันหลักก็คือจะต้องมีอยู่เป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ จะต้องมีฟังก์ชันนี้เพียงฟังก์ชันเดียวเท่านั้น การทำงานก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของมันที่ตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มต้นทำงานที่วงเล็บปีกาเปิดนี้นะครับทำงานเรียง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 กันลงมาตลอดเวลานะครับที่ว่าทำงานเรียงลำดับลงมานั่นเองนะครับ มันก็จะมาตรงนี้ก็จะมีการประกาศตัวแปร แล้วก็ตรงนี้ก็มีการเรียกใช้งานฟังก์ชัน convert to unit นะครับ convert dec to unit นั่นเองครับ อันนี้ก็คือคำสั่งวนลูป while นะครับ หมายถึงเมื่อมาถึงบรรทัดนี้แล้วนะครับ มันจะวนลูปอยู่ตรงปีกานี้ตลอดการทำงานนั่นเองนะครับ จนจบนะครับ จะไม่กลับมาขึ้นมาทำงานตรงนี้อีกแล้ว ตรวจสอบการกดสวิตช์นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ มันก็จะเพิ่มตัวเลขขึ้นไปหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเรากดนะครับ มันจะไม่ขึ้นทันทีนะครับ มันจะต้องรอประมาณ สามสิบ millisec หรือเท่าไหร่ แล้วก็มาปรับแต่งเอาตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการหน่วงเวลาไว้สักหน่อยนะครับ กดปุ๊บบางทีจะขึ้น สอง เลข สาม เลขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการหน่วงเวลาสักหน่อย เพื่อกันตัวเลขมันขณะกดสวิตช์มันจะดีดมันจะมีพันนะ เวลากดสวิตช์มันจะเด้งปุ๊บเลยนะครับ หน้าสัมผัสมันนะครับ มันจะทำต้องหน่วงเวลาตรงนั้นสักหน่อย ไม่งั้นมันจะขึ้นกดทีเดียวขึ้นสองสามเลขเลยนะครับ อันนี้ก็หน่วงเวลาไว้ อันนี้ก็เป็นการตรวจว่ามีการกดสวิตช์หรือยังครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันตัดเลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแสดงผล ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับโค้ดสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ